กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ และวันนี้ครับ เป็นบรรยากาศเดิมอีกแล้วครับ ก็คือการพูดถึงเรื่องราวของวัตถุมงคลนะครับ พระเครื่องนะครับ และวันนี้ครับ ผมขออนุญาตนำท่านผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งนะครับเป็นรุ่นนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จซึ่งจัดสร้างนะครับ ที่ระลึกนะครับการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลก WBA ครั้งที่ 9 นะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ จัดสร้างโดยนะครับพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ เดือนกันยายนพศ 2539 นะครับ คือนะครับต้องบอกว่านะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จที่นะครับ มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ผมต้องบอกว่ารุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้พระองค์นี้มาผมได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หรือในเรื่องราวของคงกระพันนะครับคงกระพันและในเรื่องราวของการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้านะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ แต่นะครับไม่ค่อยได้มีการพูดถึงสักเท่าไหร่จากนะครับ จากเซียนพระนะครับ <laughs> เซียน ผมก็ไม่เข้าใจว่าพระดีพระที่มีประสบการณ์นะครับ ก็จะไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี 39 นะครับ ก็รวมๆสัก 27 ปีที่แล้วนะครับ โดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ ซึ่งท่านสมัยนั้น ผมไม่แน่ใจว่าท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนะครับ ถ้าเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นทางนายบรรหารศิลปอาชานะครับ ที่ดำรงตำแหน่งคนที่ 21 นะครับ ส่วนท่านจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีพศ 2539 ก็คือปีเดียวกันนี่แหละนะครับ วัตถุมงคลนะครับพระสมเด็จรุ่นนี้ครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นนะครับก็จะมีเป็น2แบบนะครับ แบบที่อยู่ในซองแบบนี้นะครับ แบบที่อยู่ในซองแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นก็จะนะครับระบุไว้ว่าเป็นที่ระลึกการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลก WBA นะครับ ครั้งที่ 9 นะครับ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ อันนั้นเป็นรุ่นสีโคตรบูรณ์นะครับ เป็นรุ่นสีโคตรบูรณ์นะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับก็จะเป็นนะครับหน้าพระสมเด็จนะครับ และด้านหลังนะครับ ก็เป็นนะครับตราสัญลักษณ์นะครับ สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ จริงๆที่แรกก็สงสัยว่าจะเป็นของ โลโก้ของสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่านะครับ พอดูดีๆนะครับ มีรูปสิงห์สองข้างนี่คือเป็น ตราสัญลักษณ์ของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ นี่นะครับ เนื้อพระนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นพระผง รวมมวลสารพิเศษอย่างดีนะท่านผู้ชมนะครับ เราดูได้ก็จะมีนะครับ ลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับ นั่นแปลว่ามีการนะครับนำมวลสารต่างๆนะครับ มวลสารที่เป็นสิริมงคลหรือว่าเป็นในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเนี่ยมารวมกันหลากหลายอย่างนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่านะครับ รุ่นนี้สร้างมามากน้อยแค่ไหนนะครับ พยายามหาข้อมูลอยู่แต่ก็ ไม่เจอนะครับ เจอแต่ ชื่อรุ่นแล้วก็ประกาศขายนะครับ ราคาประมาณก็หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ถูกมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งที่นะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์คับแก้วนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่ามีประสบการณ์คับแก้วนะครับ ก่อนที่ผมจะได้พระองค์นี้มานะครับ ผมได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เคยได้ยินนะครับ ในเรื่องของกิตติศัพท์เรื่องของพระพุทธคุณนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับประสบการณ์นะครับ พระรุ่นนี้ก็คือนะครับ เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ ที่คนที่ถือพระ นะครับ สมเด็จรุ่นนี้แหละครับ รุ่นที่ระลึกชกมวยการแข่งขันชกมวย ชิงแชมป์โลกรุ่นนี้แหละครับ แล้วปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุนะครับรถคว่ำนะครับ ในรถนะครับมีวัตถุมงคลรุ่นนี้อยู่ องค์เดียวนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผู้ขับขี่นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ประการใดนะครับ อันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับ และยังมีนะครับในเรื่องราวของ ความคงกระพันชาตรีนะครับ เหมือน มีนะครับการทะเลาะวิวาทกันนะครับ แล้วก็ใช้ของมีคม มีดนะครับฟันกันนะครับ ปรากฏว่าไม่เข้านะครับท่านผู้ชมเหนียวนะครับ ทั้งเหนียวทั้งแคล้วคลาดนะครับ และยังมีนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็นำวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ไปไว้นะครับ ที่ร้านค้าร้านขายนะครับ ก็ ขายดิบขายดีนะท่านผู้ชมนะ รุ่นนี้ดีจริงๆนะ ผมแนะนำรุ่นนี้ผมพยายามหาพระที่ดีๆนะท่านผู้ชมนะครับ มาแนะนำราคาที่ไม่ต้องแพงมากนะครับ เซียนพระไม่ค่อยพูดถึงนะครับ น่าจะมีการสร้างออกมาเยอะนะท่านผู้ชมนะ น่าจะมีการสร้างออกมาเยอะมากนะครับ จึงไม่ค่อยจะมีการนำมาปั่นราคากันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะแนะนำให้นะครับ นำมาเป็นวัตถุมงคลประจำตัวรุ่นนี้ ดีครับผมแนะนำนะครับ เที่ยวได้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อสวยนะครับนี่สภาพยังดีๆอยู่เลยนะครับ ผมก็ได้มาหลายปีแล้วนะครับ นี่สวยนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับแล้วก็จะมีนะครับพระคาถานะครับของหลวงพ่อคูณอยู่แล้วซึ่งท่านจะใช้กับวัตถุมงคลของท่านนะครับเกือบทุกรุ่นก็คือ ยานะยานะครับฝั่งนี้ก็ยานะยานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ยานะยาเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของพระดีที่อยากจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้นะครับก็ ถ้าท่านไหนที่มีนะครับประเด็นข้อติชมหรือนะครับอยากจะแนะนำนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะนะครับ และนะครับฉันใดก็ฉันนั้นหากนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ไม่มีเจตนาอื่นใดนอกเหนือจาก เผยแพร่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ และก็แนะนำพระเครื่องดีๆให้กับคุณผู้ชมเผื่อท่านไหนที่มีโอกาสได้ นำมาเป็นนะครับที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลประจำตัวนะครับได้ปฏิบัติคุณงามความดีแล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้ในการใช้ชีวิต อย่างมีความสุขแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม